สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ อีเซกิห้าสี่ศูนย์ มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น ห้าสี่ศูนย์ สภาพสวยใหม่มากเลยครับ สีเดิมๆเลยนะครับนะ นี่ครับ สีผานหน้าถลอกนิดเดียวนะครับนะ สภาพสวยเลยครับคันนี้ครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรก มีค่าแนะนำ ห้าพัน บาทครับนี่ครับ น็อตล้อยังมีรอยมากอยู่นะครับนะ สวยมากครับคันนี้ครับสดีก็ไม่เคยเปิดครับ ไม่เคยไม่เคยเปิดพลาสติกเลยครับหัวน็อตยังเหลืองหนาเลยครับขนาดนะ ครับสนใจก็โทรมาเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด เรายังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับนะครับ คันใหญ่ๆก็มีคันเล็กๆก็มีครับสตาร์ทแล้วขับดูครับ ขับติดนิ่มมากครับ อ่าไวครับไปเลยตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ตัวใหม่ล่าสุดของอีซากิ นะครับ ห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้ สี่สิบ แรงนะครับ ครับสวยมากครับสวยสวยเดิมๆเลยครับตัวนี้ครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ครับท่านใดสนใจก็ให้ไวเลยนะ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังครับ นะครับผานหลังอยู่นู่นครับ เดี๋ยวผมจะหาให้หนึ่งอันนะครับนะ โอเคพอคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ